ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปชนถึงวันที่ เก้า มีนาคมนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่นะครับ ดาวคู่มิตรหนึ่งคู่นะฮะ ที่มีความสัมพันธ์กันแนบชิดนะครับ พระศุกร์ปากหวาน อังคารรับเอาคู่นี้เป็นดาวคู่เสน่ห์ นะครับ เป็น เอ่อ เป็นดาวคู่สร้างความสุขนะครับ และเป็นดาวแห่งความสุนทรียภาพ เป็นปรากฏการณ์ที่ท่านอยู่ด้วยกันโดยไม่มีใครมาขัดขวางเลยนะฮะ ดาวอื่นหนีออกไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ นะครับ ดาวพุธนะครับ ดาวพระเสาร์นะครับ หนีไปหมดเลย เหลือกันโดดๆแค่สองดวงเท่านั้นก็คือ ดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าดาวคู่มิตรเนี่ยนะที่เจอกันเนี่ยส่งผลดียังไงนะครับนะหลังจากที่ดาวพระศุกร์ย้าย เราต้องรู้ก่อนว่าดาวพระศุกร์เนี่ยท่านมีบทบาทหน้าที่อะไร นะครับของชาวราศีธนู แน่นอนครับในมุมดีต้องบอกได้เลยครับ อยู่ในราศีตุล ซึ่งเป็นดาวที่บอกว่า เอ่อเป็นภพเรือนนะเป็นภพเรือนราบรื่น สะดวกโยธิน ที่เราเรียกว่าภพราภะนะครับ ที่แปลว่าได้อะไรมาง่ายๆ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับ อันนี้คือในมุมดีนะ แต่ถ้าเกิดท่านใด ปรากฏว่าปีนี้มีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีนะครับ ก็จะมาอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพฤษภนะครับ ที่แปลว่าภพอริ ที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สิน ความอึดอัดใจความไม่สบายใจ ถ้าท่านมีดาวพระศุกร์นะครับ เป็นกาลกินี อันนี้ก็คำพยากรณ์ก็จะลดหลั่นไปนะ ก็จะไม่เหมือนกับ คนที่ไม่ได้เป็นกาลกินี ถ้าเอาละดาวพระศุกร์ไม่ได้เป็นกาลกินีแล้วไปอยู่ไหน ปรากฏว่าท่านไปอยู่ในราศีมังกร นะครับ ในราศีมังกรเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรของชาวราศีธนู เรือนการเงินเราเรียกว่าภพกดุมพะ โอ้โหภพกดุมพะนะ แปลว่ารายได้การเงินการทองนะครับ ในเมื่อดาวพระศุกร์นะครับ ไปอยู่ในเรือนมังกร นะครับ ที่ดาวเจ้าเรือนคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์ไม่อยู่บ้านตัวเอง ก็สบายแล้วทีนี้นะ ฉันสบายแล้วนะ แล้วไปกุมร่วมกับดาวอังคารที่เป็นเพื่อนซี นะครับ ด้วยกันเนี่ยนะครับ เลยส่งเสริมนะครับ ให้ดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารที่เป็นคู่มิตรกันเนี่ย ส่งผลให้ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ ประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการหารายได้ลาภผล ราศีธนูจะเป็นหนึ่งในราศีที่มีโอกาสถูกรางวัล ถูกรางวัลแจ็คพอตนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในลักษณะต่างๆนะครับอันเนี้ยโหยินดีด้วยเลยนะครับแล้วดาวอังคารเนี่ยที่เป็นเพื่อนซีก็มาจากภพเรือนที่ดีนะครับมาจากเรือนหลักทรัพย์อ่าโทษทีมาจากเรือนนะครับอ่าเขาเรียกปุตตะนะครับที่เป็นว่าการลงทุนบอกได้เลยนะครับในราศีธนูในช่วงของนะครับดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารอยู่ด้วยกันตั้งแต่นะครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงเก้ามีนาจะเป็นราศีที่โชคดีอันดับหนึ่งเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับลงทุนนะครับแล้วก็การริเริ่มทำสิ่งต่างๆนะไม่ว่าจะธุรกิจธุรกรรมอะไรก็สุดแท้แต่เป็นช่วงที่มีความสุขนะครับรอบด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักครั้งใหม่ก็มีความสุขทำไมต้องบอกว่าความรักครั้งใหม่เพราะว่าส่วนหนึ่งดาวอังคารมาจากเจริญปุตตะปุตตะแปลว่าความรักครั้งใหม่ นะแล้วไปกุมกับดาวพระศุกร์อ่ะที่เป็นเพื่อนซีกันน่ะนะเป็นเจ้าเรือนลาภะแท้ๆอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะหรืออยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนแก้วสารพัดนึกนะครับ นึกอะไรได้อย่างนั้นโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าราศีธนูนี่ยิ้มแฉ่งเลยนะครับหลังจากที่ดาวพระศุกร์โยกย้ายราศีเป็นหนึ่งในราศีที่ น่าอิจฉาที่สุดในบรรดาสิบสองราศีนะครับและเวลาจะได้อะไรจะได้มาจากมิตรจะได้มาจากความสนิทจะได้มาจากความไว้วางใจซึ่งกันและกัน อันนี้ต้องบอกว่ายินดีชนิดว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับและเป็นแสดงผลในเรือนการเงินด้วยโอ้โหเนี่ยอันนี้สุดยอดเลยเป็นปรากฏการณ์ที่คู่มิตรเจอกันโดดๆนะครับและอยู่กันโอ้โหนานมาก นะครับอันนี้ก็นะครับก็ยินดีกับชาวนะครับราศีธนูด้วยนะครับว่าท่านจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลสิ่งที่ปรารถนาการลงทุนเงินเงินทองทองอะไรต่างๆนะครับต้องบอกว่าปังปุริเยเปปุริยังก็ยินดีด้วยครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขท่านใดอยากให้ผมทำคลิปประมาณไหนนะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์ ไว้ได้เลยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะครับ สนับสนุนช่องของอาจารย์นะครับตรงช่อง Super Thanks นะครับนะก็ยินดีมากนะครับเอาล่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตแก้วฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ